ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Premier league นัดที่ สิบสอง ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ผม GChunterCH Channel ผู้พากย์บรรยายในเกมนี้นะครับ โดยทั้งสองทีมนะครับก่อนที่จะมาเจอกันในนัดนี้นะครับผมก็ได้ผ่านเกม สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทำได้เพียงแค่เสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปเพียงแค่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมชนะเอเวอร์ตันไปสองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผม ในขณะที่อันดับตารางนะครับผมทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ห้าของตารางมีสิบหกแต้มส่วนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมอยู่อันดับที่สามของตารางมียี่สิบสามแต้มนั่นเองครับผมเอาละเราไปดู line up ของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงเล่นกันนะครับโดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดแฮร์คู่เซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับผมจะเป็นมาร์ติเนสจับคู่วารานแบ็กซ้ายเป็นชอแบ็กขวาเป็นดาโลขยับขึ้นมาเป็นกองกลางตัวรับนะครับผมเป็นเอริเซนจับคู่กับคาเซมิโร่ ปีกซ้ายเป็นรัชฟอร์ดปีกขวาเป็นอันโตนี่กลางรุกเป็นบรูโน่แฟร์นันด์สและหน้าเป้ายังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับผม ในขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผม line up ก็จะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสเซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นโรเบโรไดเออร์เดวิสขยับขึ้นมาเป็นกองกลางเป็นเบตากูจากผู้คอยเบียกนะครับผมวิงซ้ายเป็นเปเรซิตวิงขวาเป็นโดฮาตี้และหน้าสามตัวนะครับผมเป็น ซอนฮุนมินคูรูเซฟกี้และแฮร์รี่เคนนั่นเองครับผม เอาละเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมกลางสัปดาห์วันพฤหัส จะเป็นยังไงก็คือวันพุธกลางวันพุธตอนตอนดึกนั่นเองครับผม ก็มาดูครับว่าผลนะครับผม จะเป็นของใครนะครับผมสามแต้มหรือหนึ่งแต้มเอาละแมนเชสเตอร์แต่เคลียร์บอล ที่คริสเตียโนโรนัลโดจากซ้ายไปขวา โดยในเกมนัดนี้นะครับผมทางสื่อหลายๆสื่อนะครับผมก็คาดการณ์ว่าคริสเตียนอีริกเซนนะครับผมน่าจะหายจากอาการป่วยนะครับผมและกลับมาเจอในนัดนี้กับอ่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับผม ในขณะที่อ่าอองโตนี่มาซิยานะครับผมก็หายก็คาดการณ์เหมือนกันนะว่าจะหายมาเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ทันแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดยืนประจำการเกมรุกนั่นเองครับผม อ่าจังหวะนี้ที่คาเซมิโร่ บรูโน่แฟร์นันด์แหมโดนตัดไปได้แล้วซอนฮุนมินขึ้นเร็วมัมดาโล ยังอ่านเกมได้ดี ในส่วนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับผมของ อ่าริชาร์ลิสันแต่จังหวะนี้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดหลุดมาแม่โอ้โหยิงด้วยซ้ายแต่ฮุโกโยริสเซฟไปได้โอ้ เนี่ยจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายจะเสียบเสาแรกแต่ฮุโกโยริสปฏิกิริยายังดี มาแล้วเปิดมุมจังหวะนี้เหมือนจะมีการล้มข้างในแต่โยนมาแล้ววาลานโมงลูกนี้โอ้โหตะข่ายสั่นแต่มันนอกกรอบครับผม โอ้ เนี่ยโมงลูกนี้ไม่ตรงกรอบว่าแต่ได้ลุ้นเลย แล้วขอแจ้งข่าวไว้นิดนึงนะครับผมเป็นข่าวของทางท็อตแนมสเปอร์นั่นเองครับผมว่าริชาร์ลิสันก็มีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับผม จากการไปเล่นที่เอเวอร์ตันเล่นกับเอเวอร์ตันนั่นเองครับผมก็เลยน่าจะไม่ได้เล่นแน่นอนนะอ้าวแล้วลูกนี้ยังไงโอ้ได้ฟรีคิกเฉยเลยครับผมเป็นบูโน่แฟร์นันด์ยิงแล้วเหมือนอ่าเกมรับ ตัวกองหลังของทางท็อตแนมสเปอร์จะเอาแขนมารับบอลนะครับผมโอ้ฟรีคิกระยะอันตรายอันตรายเลยครับผมโอ้ลูกนี้ทีเดียวก็จะเป็นจุดโทษแล้ว เอาละผู้ที่จะรับการสังหารฟรีคิกครับผมเป็นบูโน่แฟร์นันด์ระยะกลางประตูที่สิบแปด หลานั่นเองอะ แล้วจังหวะนี้ไม่ยิงให้กับอีเตียเซนเล่นซ้ำมาที่คริสเตียโนโรนัลโดยิงลูกนี้แม่โอ้โหมุมเดิมเลยแต่ฮูโกโยริสยังอ่านเกมไว้ได้ครับผม โอ้จังหวะนี้ เนี่ยยิง สปริงข้อเท้าดีมากครับผมมาตะปบออกไปได้ แล้วเป็นอันโตนี่เล่นสั้นมานะผม ตบเข้ามาให้บูโน่แต่ก็เอาคืนมาที่เอริกเซนแล้วโยนมาจังหวะนี้วารานได้โมงแต่บอลมันเบาไปเข้ามือฮูโกโยริสโอ้โหสิบห้าทีเรียกว่าเป็นเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วผม เริ่มเต็มเริ่มเกมขึ้นมาก็เรียกว่าดุดันเหลือเกินสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วการกลับมาของคริสเตียนเอริกเซนทำให้เกมรู้สึกไหลลื่นขึ้นนะตัวเชื่อมเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบเหลือเกิน แต่ก็ต้องมาดูว่าเกมนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม เปริซิตเปริซิตลากมาแล้วจังหวะนี้ยังมีคาเซเมโร่คอยประคองคืนมาให้กับเบนตากู เอามาที่ซอน เกณฑ์จังหวะนี้ลงเลยที่ฮอยเบียกแหม่แต่ไม่ยิงแล้วก็ยิงไกลลูกนี้โดมาเตเนสสกัดไว้ แล้วจะเล่นสวนเร็วได้ไหมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บรูโน่ แฟร์นันด์ส คาเซมิโร่ โยนมาทางขวาให้กับอันโตนี่ อันโตนี่อันโตนี่ไม่ผ่านโรเมโรแต่ยังได้เก็บบอลอยู่แต่ จังหวะนี้โรเมโรโอ้โห โชคดีไปนะที่ลูกนี้มันได้ฟาวไปก่อนแล้วจังหวะนี้ไม่งั้นนะอันโตนี่มีใบเหลืองแน่นอนฮะจังหวะนี้เข้าน่ากลัวเหลือเกิน แล้ว ได้ฟลูฟรีคิกโยนเข้าไปแล้วครับ ลูกนี้ยังไงเหมือนจะมีการเล่นสูตรให้มาที่ชอชอโยนเข้ามาจะให้โรนัลโดได้โหม่งลูกนี้แหมไม่ค่อยห่างตัวฮูโกโยริสเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้เรียกว่า สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วนะยังคงเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโอกาสได้น้ำได้เนื้อมากกว่านะแล้วโรนัลโดยิงลูกนี้มาโอ้โหฮุโกโยเลส super save โอ้ สามครั้งเข้าไปแล้วครับผม ในการยิงมุมเดิมของโรนัลโดแต่ยังคงเป็นฮุโกโยริสโชว์ความหนึบมาผม ตะปบออกไปได้ มาแล้วเตะมุมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโยนมาจังหวะนี้เก็บที่โรนัลโดได้ยิงมาแต่ยังโดน บล็อกไว้ได้แล้วสวนเร็วของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ เบนตาเกอร์ เปเรซิส เปเรซิสยังไงยังไม่มีเพื่อนคอยเชื่อมเกม ตามมาเองให้กับซอน เปเรซิส เปเรซิสจังหวะนี้ทางซ้ายหนึ่งหนึ่งกับดาโล ยังคืนมาให้กับเบนตาโกเข้ามาให้แฮร์รี่เคน เคนยังไงกลับมาที่เปเรซิสแล้วไม่ผ่านดาโลยังได้ลูกทุ่มอยู่ เหลือห้านาทีสุดท้ายนะผมใครยิงได้ก่อนจะครองความได้เปรียบในครึ่งหลัง เยอะเลยนะผม อันโตนี่ อีกเส้น กาเซมิโลแหมจะตัด คัตแบ็กตั้งหวะนี้จะให้แรชฟอร์ดไม่ผ่านแล้วครับแล้ว สวนเร็วของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ไหมเคนจะตบให้คูรูเซฟกี้แต่ไม่ได้แล้วสวนเร็วของแมนยูทางด้านซ้ายมาคัสแรชฟอร์ดลากมาแล้วจังหวะนี้ข้างในมีสองคน แหมแต่เรากลับมาก่อนให้เพื่อน ที่บูโน่มาที่โรนัลโดแม่โอ้โหมุมเดิมแต่ก็ยังคงโดนฮุโกโยริเซฟไปได้โอ้วันนี้โรนัลโดไม่พกดวงมาครับผม แหมแต่ดวงมาอยู่ที่ฮุโกโยริแทนแล้วตอนนี้ โอ้สี่ครั้งสี่เซฟครับผม นี่นะฮุโกโยริ โอ้วันนี้ เรียกว่าดวงชงแล้วสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด แล้วโยนมาจังหวะนี้ให้บูโน่ได้หม่งเช็ดเช็ดบางเกินไปครับผม แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะผมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะผมจากนี้ เรียกว่าโอกาสของคริสเตียโนโรนัลโดในมุมเดิมนะผมสี่ครั้งโอกาสรวมทั้งหมดหกครั้งแต่ไม่เป็นประตูครับผม โดยความสุดยอดของฮูโกโยริเรามาดูว่าโค้ชทั้งสองทีมนะอีริกเทนฮากกับอาร์เตโนคอนเต้จะแก้เกมไงให้สามารถคว้าชัยในนัดนี้ได้นะผม เอาละภาพสัญญาณในครึ่งหลังมาแล้วเราไปติดตามชมกันเลยครับ มารับเกมครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยสเปอร์เคลียร์บอล นะบอลอยู่ที่เคนเล่นชิงกับซอน ออกไปทางซ้ายให้กับเปริซิส ก็ยังไม่มีการแจ้งมาในการเปลี่ยนตัวนะครับผมยังคงยึด สิบเอ็ด ตัวจริงผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับของทั้งสองทีมแล้วก็โยนจังหวะนี้ของเปริซิสโดนครับเซมิโลสกัดออกไปได้ได้เตะมุมครับผม เนี่ยจังหวะของ การเซฟของฮูโกโยริสกับคริสเตียโนโรนัลโดครับผมวัยสามสิบห้าปีครับผม แต่ยังก็ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าวัยสามสิบหกแล้ว นับจากในตัวเกมนะครับคูลูเซฟกี้ ลากเข้ามาไม่ผ่านโดนมาร์ติเน่เขี่ยออกไป จังหวะนี้เก็บจังหวะสองที่อันโตนี่แล้วโอ้ยังได้อยู่ครับ อันโตนี่ ชิงเข้ามาข้างในให้อีริเซน อีริเซนยังไงลากมาจังหวะนี้คืนให้กับคาเซมิโร โรนัลโด โรนัลโดรอจังหวะให้อีริเซนมาที่บูโน่แฟร์นันด์บูโน่ฟาร์นันด์แหมจะลากผ่านไม่ผ่านดูคาตี้แล้วส่วนเร็วของทอตแนมสเปอร์ได้ไหมที่แฮร์รี่เคน เคน เคนจังหวะนี้ โยนมาทางซ้ายให้กับเปเรซิชยิงลูกนี้แหมโอ้โหเดวิดแฮร์ รับติดมือ โอ้โชว์ความยอดเยี่ยมของโกทั้งสองคนเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วคาเซมิโร่เบิ้ลเร็วมาให้กับโรนัลโด เล่นชิงกับอันโตนี่ คาเซมิโร่ตัดข้ามขวางมาทางซ้ายจะไม่ผ่านและและฟอร์ดไม่ได้และอีกเส้นยิงไกลลูกนี้แหม่โอ้โหไม่ผ่านมือฮูโกโยริสโอ้สุดยอดจริงๆอะ นี่อะ ถ้านัดนี้ไม่ได้ผู้ชายคนนี้ครับผมผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศส เกมอาจจะดูขาดเลยนะครับผม แล้วเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับผม อันโตนี่นะครับผมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกเอาเจดอนซานโชลงมาแล้วก็ทางท็อตแนมสเปอร์ครับผมโดฮาร์ตี้นะออกแล้วก็เป็นลูคัสมูล่าลงมาแทนเองครับผมเพิ่มมิติในเกมรุกนะครับผมของทั้งสองทีมแต่โยนมาจังหวะนี้ของซานโชได้โมงด้วยบูโน่แต่เข้ามือ ฮูโกยูริส จังหวะนี้ โยนเร็วขึ้นมา ไม่ผ่านแล้วบรูโน่โอโรนัลโด ก็ยังเป็นฮูโกโยริสเซฟเหมือนเดิมครับผม โอ้วันนี้โรนัลโดไม่พกดวงลงมาจริงแต่จังหวะนี้เล่นอันตรายไปหรือเปล่าครับผมสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วโดนแย่งได้ไหมเป็นซานโชเก็บบอลได้แล้วอ้าว เสียฟาวไปครับแมนยูฟาวจังหวะไหนนะครับเนี่ยมอง ไม่เห็นแล้วว่าฟาวยังไงอะ เดี๋ยวเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวอีกครับผมสำหรับท็อตแนมสเปอร์ผมเอาเบนตากูออกนะครับผมแล้วส่งขันแดนกลางลงมาผมเป็นอีบิซูมานั่นเองครับ บิสบิสุมา เอามาที่แฮร์รี่เคน อ่านะตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะ ต้องมาดูว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วของเกมนี้จะเป็นของใครนะ เปริซิต เปริซิตลากเข้ามาที่บิสุมา แล้วจังหวะนี้ยังไง หอยเบียด หอยเบียด เปริซิต หนึ่งหนึ่งกับคาเซมิโร่มาไม่ผ่าน แล้วขึ้นสวนเร็วมันก็แรงเกินไปครับผมไม่ตรงเพื่อนด้วย จังหวะนี้แมนยูพยายามจะบีบแต่ก็ไม่แล้ว ตอนนี้เหมือนจะไปคุมโซนของตัวเองนะสำหรับแมนยู เคน ซอน ซอนข้ามขวางมาที่ด้านขวาลูคัสมูล่า มูล่าหนึ่ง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 ไม่ผ่านมาร์ติเนสแล้วยังไงยังได้ลูก มุมเตะมุมครับผม โอ้ตอนนี้เรียกว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจหายใจคว่ำแล้วครับผม ยิงไม่ได้ไม่พอตอนนี้ต้องมานั่งลุ้นไม่ให้เสียประตูแล้วผม เปอร์มาที่คูรูเซฟกี้เลนซานจังหวะนี้สอนโยนเหมือนเอา ซานโชครับผมจะเข้าไปสกัดบอลแต่เหมือนจะโดนมือ ทำให้เสีย ลูกฟรีคิกระยะได้ลุ้นเลยอะจังหวะนี้ สอนโยนเข้ามาและแหม มาร์ติเนสโมงสกัดออกมาได้แต่ยังเก็บจังหวะสองได้ที่เปริซิต เคน เคนยังไงยิงไกลได้ไหมแหมมาร์ติเนสเข้าไปแย่งได้ดีแล้ว แล้วจะสวนเร็วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรูโน่แฟร์นันด์ ให้สารโชค บอลให้แรงเกินไปแล้วโดนสวนเลยฮะจังหวะนี้ของแมนยูโอ้โหตอนนี้ สี่สี่ สี่สี่ ยังไงซอน เอามาให้กระหอยเบียกแล้วแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้แม่โอ้โห เอาแล้วผม โอ้ ในนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับแฮร์รี่เคนยิงให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้นี่จากความผิดพลาดโดนตัดแดนกลางนะผมของบรูโน่แฟร์นันด์ทำให้เกมโดนย้อนสวนขึ้นมาอย่างรวดเร็วและแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้ได้แฮนหมดสิทธิ์ โอ้ต้องมาดูว่าอีริกเทนฮากจะแก้จังหวะนี้ยังไงนะผม บรูโน่แฟร์นันด์ เดี๋ยว ให้กับโรนัลโด อ่าเหลือเพียงแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะ ทดสี่นาทีนะผมในเกมนี้อีริกเซน บรูโน่ แฟร์นันด์ ตอนนี้เรียกว่าต้องเน้นทุกจังหวะครับผมสำหรับแมนยูอีกเส้นให้มาที่โรโดหนึ่งหนึ่งกับฮูโกโยริสจังหวะนี้แหม ไม่ผ่านนะยังคงสุดยอดอยู่เหมือนเดิมสำหรับฮูโกโยริส แล้วลากยังไง หมดเวลาแล้วแล้วก็จบเกมครับผมก็กลายว่าที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้อง เฉือนแพ้ผมก็คือสเปอร์เฉือนชนะ แมนยูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมจากแฮร์รี่เคนในนาทีที่แปดสิบเจ็ด นะผมก็ โดยรวมนะเกมนี้นะผมก็สนุกนะผมบุกกันหมัดต่อหมัด เรียกว่าใครพลาดล้มก่อนก็คือจบนะผมก็จะเป็นลูกเดียวเฉือนจบชนะไปอย่างนี้ครับผมก็เอาว่าเรา นะในนัดจริงนะผม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะผมในวันที่ ยี่สิบ ตุลาเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีก็สามารถติดตามชมกันได้นะแม้จะดึกก็ตามนะผมก็ ถ้าใครใครใครไหวก็ดูนะผม <laughs> ก็ในนัดนี้ผมการพากย์จำลองนะผมถ้าใครชื่นชอบการพากย์มันๆแบบนี้นะผมก็กดไลค์นะผมกด Subscribe ให้กับช่องของผม GChunterCH Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ